ครั้งที่ 1789 ที่ห้องประชุมตึกสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย วันอาทิตย์ที่ 10 เมษายน 2531 การฟังพระธรรมหรือการศึกษาพระธรรมนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแต่จะเข้าใจโดยพยัญชนะเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจถึงอรรถะด้วย ข้อความในอรรถกถามัชฌิมนิกายมูลปัณณาส อนังคณสูตร ข้อ 53 มีข้อความว่า พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคมีสองอย่าง คือ สัมมุติเทศนา หนึ่ง ปรมัตถเทศนาหนึ่ง ในจำนวนเทศนาทั้งสองอย่างนั้น สัมมุติเทศนามีรูปความอย่างนี้ว่า บุคคล สัตว์ หญิง ชาย กษัตริย์ พราหมณ์ เทพ มาร เป็นต้น ส่วนปรมัตถเทศนามีรูปความอย่างนี้ว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ขันธ์ ธาตุ อายตนะ สติปัฏฐาน เป็นต้น แม้เพียงได้อ่านอย่างนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่พิจารณาโดยละเอียดว่า พระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคมีสอง คือ สัมมุติเทศนาหนึ่ง ปรมัตถเทศนาหนึ่ง นี่แสดงถึงการที่จะต้องเข้าใจลักษณะของปรมัตถธรรมแล้ว มิฉะนั้นแล้วถ้าคิดว่าเพียงบัญญัติหรือสมมุติก็สามารถที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ ก็จะต้องไม่มีปรมัตถเทศนา ในจำนวนเทศนาทั้งสองอย่างนั้น สัมมุติเทศนามีรูปความอย่างนี้ว่าบุคคล สัตว์ หญิง ชาย กษัตริย์ พราหมณ์ เทพ มาร เป็นต้น ในพระไตรปิฎกมีข้อความอย่างนี้นะคะ มีเรื่องสัตว์ เรื่องบุคคล เรื่องพราหมณ์ เรื่องกษัตริย์ เรื่องหญิง เรื่องชาย เรื่องเทพ เรื่องมาร แต่ก็จะต้องเข้าใจว่า ทรงหมายถึงสภาพที่ต่างกันของปรมัตถธรรม มิฉะนั้นแล้วผู้ที่ไม่ได้ศึกษาเข้าใจในพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ที่เป็นอริยสัจธรรม ก็จะคิดว่าเพียงศึกษา สมมุติเทศนาก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ แต่นี่ทรงแสดงให้เห็นว่าการที่กล่าวถึงบุคคลก็ตามสัตว์หญิงชายกษัตริย์พราหมณ์เทพมานั้น ก็เพื่อให้รู้ลักษณะที่ต่างกันที่เป็นปรมัตถธรรมต่างๆนั่นเอง ในจำนวนเทศนาทั้งสองอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงสมมุติเทศนาแก่เหล่าพุทธเวไนยผู้ที่ฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องสมมุติแล้วเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่งสามารถละโมหะบรรลุคุณวิเศษได้ ส่วนคนเหล่าใดฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องปรมัตถ์แล้วเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่งสามารถละโมหะบรรลุคุณวิเศษได้พระองค์ก็ทรงแสดงปรมัตถเทศนาให้เขาฟัง นี่ก็แสดงให้เห็นว่าในขณะนี้นะคะซึ่งท่านผู้ฟังกำลังฟังข้อความนี้ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของท่านผู้ฟังว่าท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่มีความเข้าใจถูกในพระธรรมที่ได้ฟัง หรือว่ามีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนในพระธรรม เพราะเหตุว่าบางท่านนะคะอาจจะจับความโดยพยัญชนะที่ว่า ในจำนวนเทศนาทั้งสองอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงสมมุติเทศนาแก่เหล่าพุทธเวไนย ผู้ที่ฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องสมมุติแล้วเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่งสามารถละโมหะบรรลุคุณวิเศษได้ ถ้าฟังเผินๆแล้วเข้าใจผิดก็จะคิดว่าเพียงสัมมุติเทศนาก็สามารถที่จะเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่งสามารถละโมหะบรรลุคุณวิเศษได้ แต่ว่าขอให้คิดดูว่าผู้ที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมทุกท่านเป็นผู้ที่ต้องบรรลุถึงอริยสัจธรรมด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นข้อความที่ว่าผู้ที่ฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องสมมุติแล้วเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่ง อย่าลืมนะคะ แล้วเข้าใจเนื้อความ ทะลุปรุโปร่ง ไม่ใช่ไม่เข้าใจ เข้าใจเนื้อความอะไรถ้าไม่ใช่ปรมัตถธรรม จะมีเนื้อความอะไรที่จะเข้าใจทะลุปรุโปร่งถ้าไม่ใช่ปรมัตถธรรม เพราะฉะนั้นจะไม่พ้นจากปรมัตถธรรมเลยค่ะการที่ปัญญาจะประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะที่เป็นปรมัตถ์ที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลจนกระทั่งละคลายสักกายทิฏฐิการยึดถือสภาพธรรมะเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลได้ ก็จะต้องเป็นผู้ที่สามารถเข้าใจปรมัตถธรรมอบรมเจริญปัญญา แต่ว่าการที่จะขัดเกลาละคลายกิเลสโดยการเพียงแสดงว่า จิตมีจำนวน89ประเภทเจตสิกมีจำนวน52ประเภทรูปมีจำนวน28ประเภทเท่านั้น ต่อให้จะแสดงอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะ การละคลายมีไหมในเมื่อชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยค่ะก็ยังจะมีการที่จิตจะโน้มเอียงไปในเรื่องของ โลภะบ้างโทสะบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้าง เพราะฉะนั้นอาศัยพระธรรมเทศนาที่ไพเราะที่วิจิตรต่างๆที่จะทำให้ผู้ฟังเกิดจิตที่อ่อนคล้อยตามการที่จะละคลายเช่นถ้าจะทรงแสดงเรื่องของมรณสติโดยนัยยะต่างๆก็ตามหรือว่าทรงแสดงเรื่องของการที่เกิดแล้วเกิดอีกตายแล้วตายอีกนะคะก็ฟังดูเหมือนสมมุติเพราะเหตุว่ามีเกิดมีตายจากความเป็นบุคคลหนึ่งสู่อีกบุคคลหนึ่ง จากการที่เคยเป็นเศรษฐีสู่ความเป็นผู้ที่ลำบากเดือดร้อนสังขารธรรมทั้งหลายไม่เที่ยงถ้าฟังอย่างนี้ผู้ที่รู้เรื่องของปรมัตถธรรมในขณะนั้นก็สามารถที่จะมีจิตที่น้อมไปสู่การที่จะไม่ยึดถือปรมัตถธรรมในขณะที่สติระลึกขณะนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องพิจารณาจริงๆนะคะว่าแม้ข้อความที่ว่าส่วนคนเหล่าใดฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่องปรมัตถ์แล้วเข้าใจเนื้อความทะลุปรุโปร่งสามารถละโมหะบรรลุคุณวิเศษได้พระองค์ก็ทรงแสดงปรมัตถเทศนาให้เขาฟัง ถึงอย่างไรก็จะพ้นจากปรมัตถเทศนาไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะละคลายกิเลส จนรู้แจ้งอริยสัจธรรมนั้นก็ด้วยเทศนาโดยนัยยะของสมมุติเทศนาหรือโดยนัยยะของปรมัตถเทศนาตามอัธยาศัย ท่านผู้ฟังซึ่งเป็นผู้ที่เข้าใจการอบรมเจริญอริยมรรคมีองค์8รู้ว่าขณะใดหลงลืมสติ ขณะใดสติเกิด ในขณะที่กำลังฟังอย่างนี้เองนะคะ เป็นเรื่องของสมมุติบัญญัติก็มี แต่ว่าสติปัฏฐานก็สามารถที่จะเกิดระลึกรู้ลักษณะของปรมัตถธรรมในขณะนั้นจึงจะรู้ว่าไม่ใช่เราที่กำลังฟัง มิฉะนั้นแล้วจะละความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราได้อย่างไร ข้อความในอรรถกถาอธิบายต่อไปว่า ในการทรงแสดงพระธรรมเทศนาทั้งสองอย่างนั้น มีข้อเปรียบเทียบดังต่อไปนี้ อุปมาเหมือนอาจารย์ผู้บรรยายไตรเพท รู้ภาษาถิ่น เมื่อพูดภาษาทมิฬนักเรียนพวกใดเข้าใจความหมายก็จะบอกเขาเหล่านั้นด้วยภาษาทมิฬ แต่ถ้าพวกใดเข้าใจความหมายด้วยภาษาใดภาษาหนึ่งในจำนวนภาษาทั้งหลาย มีภาษาอันธกะเป็นต้นก็จะบอกเขาเหล่านั้นด้วยภาษานั้น เมื่อเป็นเช่นนั้นมานพน้อยคือนักเรียนเหล่านั้นได้อาศัยอาจารย์ผู้ฉลาดหลักแหลมจะเรียนศิลปะได้เร็วทีเดียวฉันใด ในข้ออุปมานั้นก็ฉันนั้นพระผู้มีพระภาคพึงทราบว่าเหมือนอาจารย์ พระไตรปิฎกที่อยู่ในภาวะที่จะต้องทรงสอนเหมือนไตรเพท พระปรีชาฉลาดในสมมุติและปรมัตถ์เหมือนความฉลาดในภาษาถิ่น เวไนยสัตว์ผู้สามารถแทงตลอดด้วยสมมุติเทศนาและปรมัตถเทศนา เหมือนมานพน้อยคือนักเรียน ผู้พูดภาษาถิ่นต่างๆ พระธรรมเทศนาว่าด้วยสมมุติและปรมัตถ์ของพระผู้มีพระภาคเหมือนการบอกไตรเพทด้วยภาษาทมิฬเป็นต้นของอาจารย์ ไม่มีสภาพธรรมะใดเลยที่จะพ้นไปจากปรมัตถธรรมไม่ว่าจะทรงแสดงโดยนัยยะของสมมุติต่างๆก็ตามนะคะก็จะต้องเข้าใจถึงปรมัตถธรรมด้วย ข้อความต่อไปมีว่า และในการที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสัมมุติเทศนาและปรมัตถเทศนานี้ พระโบราณาจารย์ได้กล่าวไว้ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐกว่าผู้สอนทั้งหลาย ได้ตรัสสัจจะไว้สองอย่างคือ สมมุติสัจจะหนึ่ง ปรมัตถสัจจะหนึ่ง ไม่มีสัจจะอย่างที่สาม พระพุทธดำรัสเกี่ยวกับสมมุติชื่อว่าเป็นสัจจะเพราะเหตุที่เป็นสมมุติของโลก ส่วนพระพุทธดำรัสเกี่ยวกับปรมัตถ์ชื่อว่าเป็นสัจจะเพราะเหตุที่เป็นความจริงของธรรมะทั้งหลาย เพราะฉะนั้นสำหรับพระโลกนาถศาสดาผู้ทรงฉลาดในโวหารเทศนา ตรัสถึงสมมุติ มุสาวาทจึงไม่เกิดขึ้นคือไม่เป็นการกล่าวเท็จดังนี้ ข้อความต่อไปมีว่า เหตุตรัสปุคคลกถา8ประการ อีกอย่างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสปุคคลกถาคือถ้อยคำระบุบุคคลด้วยเหตุ8ประการคือ 1. เพื่อทรงแสดงถึงหิริและโอตตัปปะ 2. เพื่อทรงแสดงถึงความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน 3. เพื่อทรงแสดงถึงการกระทำของคนโดยเฉพาะตัว 4. เพื่อทรงแสดงถึงอนันตริยกรรม 5. เพื่อทรงแสดงถึงพรหมวิหารธรรม 6. เพื่อทรงแสดงถึงปุพเพนิวาสานุสติญาณ 7. เพื่อทรงแสดงถึงทักขิณาวิสุทธิ 8. เพื่อไม่ทรงละทิ้งสมมุติของโลก นี่ก็เป็นการที่แสดงให้เห็นชัดนะคะว่าไม่ว่าจะทรงแสดงสมมุติอย่างไร ก็เป็นการที่จะให้เข้าใจปรมัตถธรรมนั่นเอง ไม่ใช่ว่าไม่มีปรมัตถธรรมที่จะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ด้วยสมมุติบัญญัติ อธิบายความเหตุ8ประการ มีข้อความว่า เมื่อพระองค์ตรัสว่า ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลาย ละอายแก่ใจอยู่เกรงกลัวบาปอยู่ มหาชนจะไม่เข้าใจ พากันพิศวงงงงวยโต้แย้งว่า นี่อะไรกัน ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายละอายแก่ใจ เกรงกลัวต่อบาปด้วยหรือดังนี้ แต่เมื่อพระองค์ตรัสว่าบุรุษกษัตริย์พราหมณ์เทพมาร ดังนี้ ละอายแก่ใจ เกรงกลัวต่อบาป มหาชนจะเข้าใจไม่พิศวงงงงวยไม่โต้แย้ง เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงหิริและโอตตัปปะ ไม่ทราบจะมีท่านผู้ฟังยังสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่าคะในเรื่องสมมุติบัญญัติในเรื่องของปรมัตถธรรม
อยากจะกล่าวว่าภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักแต่ก็น่ากลัวไม่มีสิทธิ์จะกล่าวเพราะผมยังไม่เข้าใจถึง 1,000 ใน สมมุติเทศนาของพระพุทธองค์เนี่ยมีมากในพระไตรปิฎกแล้วเมื่อผู้ที่ได้ฟังสมมุติเทศนาแล้วก็ได้บรรลุ ได้ดวงตาเห็นธรรมก็มากแต่ไม่ใช่หมายความว่าเขาฟังแต่เรื่องสมมุติบัญญัติอย่างเดียว เขาได้เจริญสติปัฏฐานได้รู้เรื่องปรมัตถธรรมมาอย่างแจ่มแจ้งอย่างลึกซึ้งมาแล้ว เขาฟังแต่สมมุติเทศนาเนี่ยเขาก็แทงตลอดเป็น 1,000 ในหรือจะเป็น 6,000 ในเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะในการที่มีบุคคลที่นำสมมุติเทศนาไปแล้วเนี่ย เอาพระไตรปิฎกก็ดี เอาอรรถกถาก็ดีมายันเลยบอกว่านี่ไงนี่ไงนี่ไงบัญญัติก็เจริญสติปัฏฐานได้เห็นไหมเห็นไหม เขาได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องสมมุติบัญญัติ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ชี้แจงวันนี้ที่บรรยายวันนี้แจ่มแจ้งจริงๆครับผม
ข้อความต่อไปมีว่า แม้พระดำรัสที่ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนดังนี้ก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตน แม้พระดำรัสที่ตรัสว่ามหาวิหารมีพระเวฬุวันเป็นต้นขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายสร้างไว้ ดังนี้ก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงการกระทำของคนโดยเฉพาะตัว แม้ในพระดำรัสที่ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายปลงชีวิตมารดาบิดาพระอรหันต์ทำโลหิตตุปาทกรรมคือทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต และทำลายสงฆ์ให้แตกกันดังนี้ก็โดยนัยยะเดียวกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงอนันตริยกรรม แม้ในพระดำรัสที่ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายย่อมเมตตาดังนี้ก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงพรหมวิหารธรรม คงจะเกรงว่าไม่พอที่จะเข้าใจ ก็ได้กล่าวถึงโดยนัยยะต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้เห็นว่าจุดประสงค์ของการทรงแสดงสัมมุติสัจจะก็เพื่อให้เข้าใจปรมัตถสัจจะนั่นเอง แม้ในพระดำรัสที่ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายระลึกชาติที่เคยอยู่ก่อนของเราได้ดังนี้ก็นัยยะเดียวกันนั่นแหละ ฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงการระลึกชาติที่เคยอยู่ก่อนได้ คือทรงแสดงถึงปัญญาที่สามารถจะระลึกชาติได้ แม้ในพระดำรัสที่ตรัสว่าขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายรับทานดังนี้ มหาชนจะไม่เข้าใจพากันพิศวงงงงวยโต้แย้งว่านี่อะไรกันขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหลายรับทานด้วยหรือดังนี้แต่เมื่อตรัสว่าบุคคลผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมรับทานดังนี้มหาชนก็เข้าใจไม่พิศวงงงงวยไม่โต้แย้งเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาเพื่อทรงแสดงถึงความบริสุทธิ์แห่งทักษิณาทาน เพราะว่าธรรมดาพระผู้มีพระภาคทั้งหลายจะไม่ทรงละทิ้งสมมุติของโลกทรงดำรงอยู่ในถ้อยคำของชาวโลกในภาษาของชาวโลกในการเจรจาของชาวโลกนั่นแหละทรงแสดงธรรม เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสปุคคลกถาไว้เพื่อไม่ละทิ้งสมมุติของโลกเสีย ไม่น่าจะมีข้อสงสัยในเรื่องของสมมุติบัญญัติและในเรื่องของปรมัตถ์นะคะว่าการที่จะประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมได้นั้นต้องเป็นการรู้แจ้งปรมัตถธรรม
กราบเรียนอาจารย์ครับเมื่อนี้ที่อาจารย์กล่าวว่า เทศนามีสองใน คือใน สมมติเทศนากับปรมัตถเทศนาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จากข้อความนี้ผมได้ระลึกถึงพระสูตรหนึ่งขึ้นมา ในบทคือ อนุราธสูตรนะ ที่กล่าวว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่กุตคารศาลาป่ามหาวันใกล้พระนครเวสาลี ครั้งนั้นแล ท่านพระอนุราธานี้อยู่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค อัญญะเดรัจฉีพวกหนึ่งได้เข้าไปหาท่านพระอนุราธะ แล้วได้สนทนาข้อความนี้ว่า ดูก่อนอนุราธะ พระตถาคตเป็นอุดมบุรุษเป็นยอดบุรุษถึงความบรรลุชั้นเยี่ยม เมื่อจะทรงบัญญัติย่อมบัญญัติในฐานะสี่เหล่านี้คือ คำว่าในฐานะสี่เหล่านี้ ก็เป็นสมมุติใช่ไหมที่ว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีก ย่อมไม่เกิดอีกเกิดอีกก็มีไม่เกิดอีกก็มีเกิดอีกก็หาไม่ได้ไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ครับผมมีความสงสัยว่าที่ว่าเกิดอีกก็หาไม่ได้ไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ หมายเอาถึง เนื้อแท้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมครับที่เป็นอัตถะเนื้อแท้อันยิ่ง คือขันธ์ห้านั่นเอง ที่อัญญะเดรัจฉีเห็นผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จุดประสงค์ของการทรงแสดงธรรมนะคะ แล้วก็ผู้ศึกษาเนี่ยค่ะก็ต้องศึกษาด้วยศึกษาเพื่ออะไร การศึกษาพระธรรมการฟังพระธรรมเพื่อเข้าใจอะไร
เข้าใจขันธ์ห้าเนี่ย
เข้าใจขันธ์ห้านะคะ
ครับ
ในขณะไหน
ขณะที่กำลังเกิดมีปรากฏขึ้นนี้
ขณะนี้มีขันธ์ห้ากำลังเกิด
ใช่ครับ
แล้วจะเข้าใจได้อย่างไร ต้องถึงจุดประสงค์นี้ด้วยใช่ไหมคะเพราะเหตุว่าการฟังพระธรรมทั้งหมดจะมากจะน้อยจะใครกล่าวกับใครว่ายังไงก็ตาม ถ้าจุดประสงค์เพื่อที่จะเข้าใจขันธ์ห้าแล้วต้องหมายความถึงเข้าใจลักษณะของขันธ์ห้าในขณะนี้ที่กำลังปรากฏ
ขอให้อาจารย์ ช่วย ชี้แนะขันธ์ห้าคร่าวๆให้กับผมฟังด้วยมั้ง
ค่ะขันธ์ห้ามีรูปขันธ์หนึ่ง
ครับ
เวทนาขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่ง การที่จะเข้าใจขันธ์ห้าเนี่ยนะคะจะเข้าใจได้มากและก็ละเอียดขึ้นชัดขึ้นเมื่อพิจารณาขันธ์ที่กำลังปรากฏ ไม่ใช่เป็นชื่อเท่านั้นนะคะถ้าอ่านตามตำราก็จำได้ว่ามีขันธ์ห้าแต่ขณะนี้หลงลืมไม่รู้ว่าขันธ์ห้าอยู่ที่ไหนอย่างนั้นจะไม่ทำให้เข้าใจขันธ์ห้าเลย จำได้แต่ชื่อจริงๆเช่นรูปขันธ์ได้แก่สภาพธรรมะที่ไม่ใช่สภาพรู้ แต่ในขณะนี้ก็มีสภาพธรรมะที่ไม่ใช่สภาพรู้กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นการที่จะรู้จักแม้รูปขันธ์เนี่ยค่ะก็จะต้องระลึกลักษณะของสภาพของรูปที่กำลังปรากฏทางหนึ่งทางใดเช่นทางตามีลักษณะของรูปขันธ์กำลังปรากฏ และก็ไม่ใช่คิดว่าเข้าใจแล้วว่าทางตามีรูปขันธ์กำลังปรากฏจะต้องรู้ด้วยว่าขณะนี้ที่เป็นรูปขันธ์ที่ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์นั่นน่ะคืออย่างไร ถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดไม่ระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่
อาจารย์กล่าวทำนองนี้ก็หมายถึงว่าอัตภาพนี้เป็นรูปขันธ์ใช่ไหมครับ
อันไหนเป็นรูปขันธ์คะ
ก็รูปร่างกายนี้นะฮะ
ตั้งแต่ศีรษะตลอดเท้ามีรูปหลายประเภทไม่ใช่รูปเดียว
เป็นคนละความหมาย มี รูปหลายประเภท
แต่ละรูปปรากฏได้แต่ละทาง
ถ้าเราเดินอยู่ก็เป็น
ทำไมต้องท่าเดินกำลังยืนอยู่แล้วค่ะ
วิญญาณรูป
เอาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ถ้าจะเข้าใจรูปขันธ์ให้ถ่องแท้ต้องเข้าใจจากจุดนี้ใช่ไหมฮะ